โครงการพร้อมก่อนคุ้มกว่า ลูกค้าที่นำรถเข้ามานะครับจะได้ส่วนลดอะไหล่นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่ศูนย์บริการมาตรฐานคูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภูนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอโครงการดีๆนะครับที่ทางบริษัทคูโบต้าและคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ของเราจัดทำมาทุกปีนะครับนั่นก็คือโครงการพร้อมก่อนคุ้มกว่า โครงการพร้อมก่อนคุ้มกว่าคืออะไรคือโครงการที่นะครับโทรเชิญชวนลูกค้านะครับรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ ต่างๆหลายๆคันนี้ครับมาเตรียมความพร้อมนะครับก่อนหน้าเก็บเกี่ยวนะครับซึ่งคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ของเรานะครับ ทำมาติดต่อกันแล้ว เก้า ปีนะครับซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากลูกค้าเลยนะครับ โครงการนี้นะครับวัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะครับก็คือหนึ่งนะครับ ก็คือนำรถมาเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อลดปัญหานะครับลด นะครับชำรุดหรือเสียหายในช่วงเก็บเกี่ยว นะครับ นะสองก็คือเพื่อลดนะครับระยะเวลาในการซ่อมนะครับอ๋อถ้ารถเกิดปัญหานะครับขอให้เป็นเกิดปัญหาที่จุดซ่อมย่อยนะครับที่จะไม่ส่งผลในเรื่องของลูกค้านะครับต้องเสียเวลานะครับต้องเสียรายได้ไปนะครับอันนี้คือวัตถุประสงค์หลักเลยของโครงการนะครับ รูปแบบของโครงการนะครับเราก็จะมีการโทรเชิญชวนลูกค้านะครับโดยที่เราจะโทรประมาณเดือนสิงหาคมนะครับคือต้องโทรแต่เนิ่นๆนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้นะครับเข้าไปใกล้หรือชนกับช่วงหน้าเกี่ยวพอดีนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมก็มีการโทรเชิญชวนลูกค้าแล้วก็ลูกค้าก็นำรถหลากหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น ดี ซี หกสิบ นะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ แล้วก็ ดี ซี หนึ่งร้อยแปด นะครับเข้ามาเตรียมความพร้อม นะ นะครับ ในการรูปแบบของการเตรียมพร้อมนะครับสิทธิประโยชน์นะครับลูกค้าที่จะได้รับนะครับลูกค้าที่นำรถเข้ามานะครับจะได้ส่วนลดอะไหล่นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อมียอด ค่าใช้จ่ายหรือว่ายอดอะไหล่นะครับมูลค่า ห้าพัน บาทขึ้นไป นะครับรวมถึงว่าลูกค้าที่นำรถเกี่ยวเข้ามาเตรียมความพร้อมนะครับเราจะมีการตรวจเช็คให้ทุกระบบนะฮะโดยมีการเหมารวมค่าแรงนะเหมารวมค่าแรงที่ ห้าพัน บาทนะครับทุกระบบแต่ยกเว้นระบบเครื่องยนต์นะครับเพราะระบบเครื่องยนต์จะไม่ได้อยู่ในกลุ่มของการตรวจเช็คนั้นนะครับ อ่านี่คือสิทธิประโยชน์หลักๆที่ลูกค้าจะได้รับอ่า คราวนี้เรามาดูว่ารูปแบบการดำเนินการจะเป็นยังไงนะครับตามผมมาเลยครับ นะครับเราก็มีรถนะครับหลากหลายรุ่นนะครับตอนนี้เรารับรถมาทั้งหมดแล้วสิบแปดคัน นะครับและที่ซ่อมเสร็จและนำส่งคืนลูกค้าไปแล้วโดยประมาณสิบกว่าคัน นะครับซึ่งเราจะมีเป้าหมายนะครับที่จะเน้นลูกค้าคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ของเรานะครับเพื่อลดปัญหานะครับช่วงเก็บเกี่ยวนะครับ อ่าอย่างคันนี้นะครับ อย่างคันนี้นะครับก็คือรถเกี่ยวนะครับรถข้าวที่ลูกค้านะครับนำมาเตรียมความพร้อมนะครับเราจะมีการดำเนินการนะครับอันแรกก็คืออันแรกนะคือสอบถามข้อมูลลูกค้านะครับว่าลูกค้านะครับต้องการนำรถเข้ามาตรวจเช็คเตรียมความพร้อมเนี่ย จะเน้นจุดใดบ้างนะครับอันนี้เราจะสอบถามข้อมูลลูกค้าเบื้องต้นเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมีการ ถอดนะครับเพื่อตรวจเช็คนะครับอย่างรถคันนี้หลักๆนะครับเราจะเน้นที่ช่วงล่างเป็นหลักนะครับเพราะช่วงล่างนะครับเมื่อเกิดปัญหาช่วงหน้างานนะครับ จะส่งผลให้เสียเวลาในการซ่อมหรือใช้ระยะเวลาในการซ่อมนานทำให้ลูกค้าเสียทั้งเวลาแล้วก็เสียทั้งรายได้นะครับ อย่างคันนี้นะครับเราก็มีการถอด ชุด ช่วงล่างนะครับก็พบว่านะครับมีลูกกลิ้งนะครับ ตีนตะขาบนะครับหลุดมาลูกนะครับแล้วเรามีการตรวจเช็คต่างๆแล้วก็ ส่วนด้านบนนะครับก็มีการถอดหัวเกี่ยวออกเพื่อตรวจเช็คชุดโซ่ลำเลียงหรือลูกปืนต่างๆนะครับ เมื่อตรวจเช็คเสร็จนะครับเราก็จะมีการประเมินราคานะครับเรื่องประเมินราคาค่าอะไรประเมินราคาค่าแรงนะครับในการซ่อมนะครับเพื่อโทรแจ้งให้ลูกค้าทราบ เมื่อลูกค้าทราบนะครับถ้าลูกค้าตกลงค่าใช้จ่ายนั้นนะครับเราถึงจะมีการ เบิกอะไหล่เพื่อมาซ่อมบำรุงรถให้กับลูกค้า นะครับแต่ในกรณีที่ลูกค้านะครับพบว่าอ๋อยอดค่าใช้จ่ายสูงเกินไปนะครับเราก็อาจจะโทรคุยลูกค้านะครับในส่วนต่างๆนะครับอาจจะซ่อมเป็นเฉพาะจุดนะครับ เฉพาะจุดซึ่งเมื่อซ่อมเฉพาะจุดนะครับจุดอื่นๆเราก็มีการตรวจเช็คให้ลูกค้า และก็แนะนำให้ลูกค้าทราบว่า จุดนี้นะครับลูกค้าจะต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับเนื่องเนื่องว่าน่าจะเป็นจุดซุ่มเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาในช่วงหน้าเก็บเกี่ยวอันนี้เราก็จะมีการแนะนำลูกค้า นะครับและนอกจากนี้นะครับ เรายังมีการแนะนำลูกค้าในโครงการของ เอส เค แอล Card นะครับคือโครงการที่ลูกค้าสามารถผ่อนชำระค่าซ่อมได้ เป็นโครงการดีๆของ เอส เค แอล เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าแทนที่ลูกค้านะครับจะทุ่มเงินก้อนนะครับมาซ่อมบำรุงตัวรถนะครับก็สามารถผ่อนชำระค่าซ่อมกับ เอส เค แอล ได้เป็นโครงการดีๆนะครับลูกค้าจะได้ นำเงินก้อนนี้นะครับไปเป็นทุนนะครับในช่วงเก็บเกี่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อน้ำมันหรือว่าค่าใช้จ่าย อื่นๆนะครับก็อันนี้เป็นโครงการที่ดีๆเลยของ เอส เค แอล นะครับสำหรับปีนี้นะครับ ซึ่งโครงการพร้อมก่อนคุ้มกว่าหรือว่าการนำความ รถมาเตรียมความพร้อมนะครับ ของเราก็ทำมาเป็นปีที่เก้าแล้วต่อเนื่องกัน แล้วก็ลูกค้าครับก็ ให้ความสนใจและให้การตอบรับเป็นอย่างดีเลยนะครับ ซึ่งเราจะดำเนินการโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับลูกค้าของเราคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ นะครับ และนอกจากนี้นะครับลูกค้านะครับที่มีความสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็น เอส เค แอล Card ไม่ว่าจะเป็นสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับโครงการเตรียมความพร้อมหรือว่าพร้อมก่อนคุ้มกว่าของเรา และก็โครงการอื่นๆนะครับสามารถโทรมาสอบถามที่บริษัทคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ได้นะครับรวมถึงนะครับ ช่วงหน้าเกี่ยวแล้วนะครับลูกค้าสนใจอยากได้รถเกี่ยวใหม่ๆคันใหม่ๆนะครับหลากหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น ดี ซี เจ็ดสิบ ดี ซี เจ็ดสิบ ตัวคาบินนะครับหรือรุ่นใหม่ล่าสุดของเราก็ ดี ซี หนึ่งร้อยแปด เอ็กซ์ นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามที่บริษัทคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ที่แผนกขายของเรานะครับเบอร์โทร ศูนย์ สี่ สอง สาม เจ็ด แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หรือ ศูนย์ สี่ สอง สาม เจ็ด แปด ศูนย์ แปด เก้า นะครับ เบอร์นี้สามารถโทรติดต่อได้นะครับถ้าสนใจหรือข้อมูลเพิ่มเติมสามารถ เข้ามาสอบถามหรือโทรติดต่อได้ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ